เออว่าไง ได้ลง Windows ให้เหรอ เออเออเราอยู่ไหน เออขึ้นมาหากูกูอยู่ในห้องสมุดชั้นสาม เออรีบมาเด้อแค่นี้แหละ มามานั่งก่อน
เอาเฮ้ยทำอะไรอยู่
เล่นเกมอยู่ เกมใหม่นะ
เออ
เออ
ถูกไหมวะ
นุกนุกโคตรเลย
เฮ้ยตอนนี้มึงว่างไหม
ว่างอยู่ทำไม
พอดีว่าจะให้มึงลง Windows คอมให้กูใหม่ว่ะมัน blue screen อ่ะมันใช้ไม่ได้
อืมเอา Windows อะไร
เอาเอาเซเว่น
เซเว่นเหรอ
มึงมึงคิดเท่าไหร่
สามร้อยโอเคไหม
โอ้ ก๊อปเข้ามาชิบหายร้อยห้าสิบก็พอแล้ว
โอ้ยของแท้อะต้องพันกว่าบาท
ของแท้อันนี้ของก๊อปไงเพื่อนกันเพื่อนกันร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบหรอ
อืม เออมึงอย่าคิดนานร้อยห้าสิบ
เออเออเออกูเห็นมึงเป็นเพื่อนนะร้อยห้าสิบก็ได้
เออ โอเคโอเค
แล้วมึงรีบไหม
ก็ก็รีบหน่อย
รีบเหรอ
จะได้วันไหน
พรุ่งนี้อ่ะ เร็วสุด
พรุ่งนี้ โอโอเคโอเคกูว่างเดี๋ยวกูโทรหา
โอเคได้ได้เอาเกมนี้ด้วยไหมล่ะ
โอเค เกมไหน
เกมที่เล่นอยู่เนี่ยมันนะ
ถูกละ
นุกนุกนุก
เอองั้นมึงลงให้กูด้วย
ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวกูมาเอานะ
เออได้เดี๋ยวโทรบอกโอเคโอเคเจอกัน
โอเคโอเคโอเค ร้อยห้าสิบนะ
เออร้อยห้าสิบ
โอเค
โอเค
นี่แกอยู่ว่างๆคุยกันดีวะ ไม่ทำอะไรอ่ะไหนดูสิ โอ้ยถ้าฉันเป็นแม่แกฉันภูมิใจแน่เลย เนี่ยทำอะไรได้ตั้งก้อนโต อิจฉานะเนี่ย
ก็ทำไงได้ล่ะ ก็น้องก็เรียนอยู่ แม่ก็ดันมาป่วย พ่อก็ไม่มี ก็ต้องทำงานหาเงินธรรมดา
เออทำ
แฟลชข่อยแหม
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะแม่
ทำงานเหนื่อยไหม
นิดหน่อย
อ่างั้นไปเรียกน้องมากินข้าวนะแม่ทำเสร็จแล้ว
ค่ะแม่ โจชัวแม่เรียกไปกินข้าว
อ่ะอ่ะรู้แล้วเจ๊ ว่าแต่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ แน่ อย่าบอกนะว่าเจ๊ทะเลาะกับพี่บอยมาอีกแล้ว
มึงนี่เอาอีกแล้วนะ กูนั่งทำโปรแกรมเหนื่อยแทบตาย จะเอาเวลาไหนมาทะเลาะกับพี่บอย
เจ๊เงียบไปเลย ใช้ตังค์ก็เยอะ แม่ก็บ่น พอโหลดโปรแกรมมาใช้เจ๊ก็ด่า นี่เจ๊จะเอายังไงฮะ
โอ๊ย กูทำงานบริษัทซอฟต์แวร์ กว่าจะได้โปรแกรมแต่ละตัว มันเหนื่อยนะเว้ย มึงจะมาก๊อปเอาง่ายๆอย่างนี้ได้ไงวะ ของเขามีลิขสิทธิ์มันผิดกฎหมายนะเว้ย
อยากให้คนใช้ของถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่าล่ะ
อะไร ยิ้มอะไร
เอาน่า อยากให้คนเขาใช้เปล่าล่ะ
อะไรวะ ไอ้นี่นี่
ก็ทำให้มันถูกลงไงเจ้ น่ะ เถียงไม่ออกอ่ะดิ งั้นเจ้อย่าบ่น เดี๋ยวเจอ
ป้าไปกินข้าว
เฮ้ยโจชัวอาจารย์ฝากมาลงโปรแกรมให้หน่อย
โอ้โปรแกรมตั้งเยอะ ลงหมดเลยเหรอ
อาจารย์บอกลงทุกเครื่องเลย
ของแบบนี้เขาไม่ให้ทำกันฟรีๆนะ
น่าเรื่องตังค์เดี๋ยวค่อยคุยกับอาจารย์
เหรออาจารย์บอกเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์ได้ได้ เฮ้ย อะไรของเจ้วะ ไปโกรธอะไรใครมาพี่บอยทำอะไรให้อีกผมไม่เกี่ยวนะ
กูพยายามอดทนแล้วนะ แต่มึงก็ยังทำตัวเหมือนเดิมอ่ะ
อดทนอะไรของเจ้วะแต่แค่โปรแกรมเถื่อนทำไมอ่ะเพราะเราโดนเอาเปรียบเจ้ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
มึงไม่ต้องหาข้ออ้างหรอกมึงก็อ้างนู่นอ้างนี่ตลอดแหละ
อะไรวะเจ้อย่ามาพานน่ะทะเลาะกับพี่บอยอีกใช่ไหมล่ะ แล้วก็มาลงที่ผมอีกนี่แหละ
พี่บอยไม่ได้ทิ้งกู ไม่เกี่ยวอะไรกับแฟนกูเลย เพราะกูมีน้องอย่างมึงนี่แหละ
อะไรของเจ้มันเกี่ยวอะไรกับผม
มึงก็พูดง่ายนี่ ที่จริงมึงก็ขี้เหนียวแหละ ต่อให้โปรแกรมมันถูกลงอ่ะ มึงก็ไม่ซื้อหรอก
เจ้ไปนู่นเลยมันหนักหัวเจ้ยังไง
ถ้ากูไม่โดนไล่ออกนะ กูพยายามอดทนแล้วนะเว้ย เขาไล่พนักงานออกเพราะไม่มีเงินเดือนจ่ายมึงบอกกูเอาเปรียบผู้ใช้แต่มึงรู้ไหม มึงคิดง่ายไปเพราะบริษัทเขามีลิขสิทธิ์ และมึงอ่ะกำลังทำผิดกฎหมายมึงทำให้กูตกงานไง
อ้าวแล้ว ที่เจ้ออกบ้านทุกวันล่ะ เจ้ออกไปทำอะไร
กูก็ออกไปหางานทำใหม่สิ
เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับอีกทีนะครับ
ค่ะ
แม่ แม่
แม่
แม่
หมอคะแม่เป็นไงบ้างคะ
ท่านไม่เป็นไรมาก ท่านแค่เป็นลม ช่วงนี้ยังไงก็ให้พักผ่อนมากๆ
ค่ะหมอ
ที่สำคัญอย่าให้อะไรมากระทบกระเทือนจิตใจท่าน ค่ะ นี่เป็นยาให้ทาน ก่อนนอนแล้วก็อันนี้หลังอาหารเช้าเย็นนะคะ
ขอบคุณครับหมอ เจ้ผมขอโทษ
ช่างมันเถอะ ทีหลังก็อย่าทำอีก เพราะเราไม่รู้ว่าใครต้องเดือดร้อนบ้าง เราอ่ะก็มีกันแค่สองคน แม่ก็มาป่วยอีก งั้นไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวดูแลแม่เอง
ครับ
พรุ่งนี้มีเรียน
ครับเจ้